มันเล่นได้กี่คนนะเกมเนี้ย
หลายอ่ะ
สิบสี่โอ้โหห้าสิบ player ไอ้เหี้ยใครมันจะไปเล่นไม่ได้ห้าสิบ player เนี่ย
เล่นกันทั้งสตู
เออ
ไม่ได้มีเพื่อนเยอะขนาดนั้น
เออเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกลุ่ม Discord เรายิ่งใหญ่เมื่อไหร่เราก็จะมีขนาดนั้นแหละเป็น
คุยรู้เรื่องว่าถามจริง
ถ้าปกติที่เห็นนะคือเขาเขาจะเปิดแค่แอดมินเว้ยแล้วก็ที่เหลือจะโดนมิวไม่หมดเลย
อ๋อ
โม้ไอ้ปั้นโม้
ตอนแรกมันมันเป็นไอไอไอชื่อที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวอย่างอ่ะมันจะคู nickname มันตอนแรกกูอ่านเป็นคอก nickname
คอก nickname
คอก nickname หกเก้า
หกเก้าด้วย แต่เดี๋ยวนี้กูพอได้พอกูได้ยินไอ้หกเก้านี่กูนึกถึงไอ้นั่นเลยเว้ยแสนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเว็บพนันไอ้เหี้ยนี่เก้าเก้าเหี้ยอะไรเขาแม่งอะ
เฮ้ยเป็นหกมึงเว้งล่อไปหกเลย
<laughs>
นิก้าห้าหก
อ๋ออ๋อห้าหกอ่ะ
เออนิก้าห้าหก
กูก็ไปหกเก้าเลยเนี่ย
แล้วกูไปแก้ให้เขาทำไมวะเนี่ย
โดยเฉพาะคนที่พูดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามีใครบ้างเนี่ยตอนเนี้ยที่เราเข้ามาอยู่ในเนี้ย
อ่านชื่อดิอ่านชื่อดิในเกมอ่ะอ่านดู
มี
ช่วยให้กิจรู้บ้างเลยว่าใครเป็นใคร
คุณไคอิมมี
ไอ ไอเฮียเลยใครวะ
เวง
เอ ไอ เนี่ยมันโกรธ เอ ไอ มากเลย
อ๋อ เอ ไอ เฮียโอเคโอเค
ไม่
ไม่ไม่มันมันอ่านว่า เอ ไอ อยู่ตรงนี้ เอ ไอ เฮีย
ไม่ไม่พวกมึงพวกมึงสุภาพเกินไอ้เหี้ยถูกแล้ว
โอเค
โอเคมึงจะดัดแปลง original หรือการสื่อความที่กูต้องการสิ
โอเคอ่าเล่นบทไหนกันมันมี normal นะ
ช่วยช่วยก็เบื่อแล้วช่วยเหนื่อยมาก
อ่าสตาร์ทแล้วนะ
ถามน้องน้องฟิล์มเล่นวาดรูปเป็นป่ะครับ
เอ่อ
ไม่เป็นครับถ้าเป็นภาษาไทยได้
ใช่ภาษาไทยได้ภาษาไทยได้อะไรดีวะอะไรดีวะทดสอบสภาพจิตใจของเพื่อนว่าเป็นคนดีแค่ไหนเฮ้ยอันนี้มา อันนี้มาถึงก็ก็เท่เลย
ให้มันกวนตีตั้งโจทย์ว่าโจทย์วะ
โจทย์โจทย์วัด
ไอแซนแน่นอน
มีคนแบบนั้นด้วยเหรอ
มึงเนี่ยกูเห็นมึงหมดเลย
ฮะทำไม
มึงเลย ไม่รู้
บอกว่าคนที่กวนตีนที่สุดในที่นี้คือกูไม่ได้นะเว้ย
กูจะว่าอะไรที่มันใกล้เคียงแล้วกันเนี่ยกูใบ้ไว้
ดีกูบอกเลยว่าเหมือนมากมันต้องหางสั้นๆด้วยเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ย
อะไรคือหางสั้นๆ
หางสั้นๆหางสั่นอะไรนี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะกูบอกเลยอันนี้เหมือนเป๊ะ
โจทย์อะไรเนี่ย
<laughs> มีใครโดนอะไรไว้วะน่ะ
โอ้ผมจะว่ายังไงอ่ะ
ต้องใช้วิจารณญาณแล้วล่ะไม่เวลามันนานไปปะ
เดี๋ยวเขาไปปรับเวลาก็ได้แต่ว่าแต่ว่าหมดนี้จะไม่มีจะไม่มีความไวขึ้นเรื่อยๆนะ
อ๋อเหรอ อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะ
ชื่อแปลว่าเรานั่งจัง
มันคืออะไรไม่รู้
เปิด Google ประกอบด้วย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยคิดว่าโจทย์นี่ใช่เลยว่ะกูว่า
กูว่ากูว่าโจทย์นี้ไอ้เช็คอิดแน่นอน
อะไรวะ
มึงรอดูมันทายผิดหมดเลยเว้ย
เออไอ้เคียแล้วมันกว้างจัดเลยอันเนี้ย
อะไรอะไรกว้างใช้งานบ่อยอะ
โจทย์นี้กว้างเกินไปฮัลโหล
มันแต่งตัวไงวะ
กูนึกไม่ออกเลยว่ากูจะกวนตีนเอ้ยไม่ใช่จะตั้งใจวาดภาพนี้ยังไงดีวะ
เอออย่างนี้เลยเนี่ยกูบอกเลยเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะเออเนี่ยแหละบอกเลยมือที่สุกที่สุด
น่าจะเป็นมือที่เข้าไมโครเวฟ
เออเนี่ยก็เคยถามอยู่ใช่ไหมว่าถ้าเราเอาตัวเราเข้าไมโครเวฟเราจะมีความสุขหรือเปล่า
โอ้ยอย่าหาทำด้วยศิลปะได้เกรดหนึ่งนะ
<laughs> อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส
น้องลองถ้าถ้าเจออาจารย์ศิลปะในมหาลัยบอกมาเล่นเกมนี้ดูอยากรู้วิชาศิลปะเขาใช้อะไรได้บ้าง
ผมเรียนศิลปะการตกแต่งอาหาร
ตกแต่งอาหาร
ผมเรียนอาหาร
ก็ไม่น่าใช้อะไรในเกมนี้ได้เหมือนกัน
ทำได้ ภาพวาดภาพวาดก็คืออาหาร
น้องจะ fine dining ยังไงในเกมนี้มันก็มันก็ เฮ้ยพวกมึงอย่าจริงจังสิวะ
เอ้ยไม่ได้อะ
เออเรื่องอนาคตมันก็ต้องจริงจังเปล่าวะ เออเขียนไปเลย
เลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจอกูดับแป๊บนึง
อย่าผวนลามกจังวะออกไรอยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไรวะ
จอดับ
ไม่ไม่กูกำลังงงงโจทย์อยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันมันดับจริงไอ้เหี้ยสายทำไมวะสายแม่งหลวมอ่ะกูยังไม่ได้ตอบเลยฮัลโหล
เมื่อกี้ก็กว้างไปอันนี้ก็หลวมอีกแล้ว
อะไรหลวมวะ
ว่านะไม่ควรเอาแซนเข้า channel นะไม่ไม่ช่องปลิวแน่ๆ
อ้าวหรือเปล่า พวกมึงเคยคิดกันเอง
กูยังไม่ได้กูยังไม่ได้ตอบเลยจอกูยังไม่กลับมาเลย
ไม่ได้กดโดนเลยถ้าไม่ได้กดโดนมันจะเป็นไงวะ
แย่แล้วแอดมินจอดับที่สาธารณะด้วย
ไอ้สัตว์ไม่ใช่อันนั้นไอ้เหี้ย
ก็ไหลอยู่เป็นที่สาธารณะไง
เออไม่ต้องบอกก็ได้
ไอ้สัตว์
บอกก็ได้มันมัน
ขยับสาย
โอเคได้ละอุ้ย
ขึ้นรูดลงซ้ายขวาซ้ายขวา เอ บี
อันนี้อันนี้กูบอกเลยกูเหมือนมากกูบอกเลยมันหน้าตายังไงวะชิบหายละ
มึงรู้ว่ามันต้องเปิด Google ไปด้วยเวลาเล่น
ใช่หรอไม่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 วาดจากภาพจำอ่ะมันจะได้ฮาฮา
ก็กูจำไม่ได้
ต้องบอกอะไรนะ
เออไม่ไม่มันบอกต้องเปิด Google ไปด้วย
เออต้องเปิด Google ไปด้วย
มันหน้าตายังไงกูจำไม่ได้หรอกูวาด
นั่นแหละมันเลยต้องเปิด Google ไง
วาดมาแล้วมันออกมาออกมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงเนี่ยไม่ใช่แน่นอนอ่ะ
แค่สีมันใส่สีให้มันเหมือนเหมือนก็ได้แล้วมั้ง
อ๋อใช่มันไม่มีปากไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยมันไม่มีปาก
มีตัวอะไรไม่มีปากเลย
ใช่ป่าวะ
ไม่รู้มีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมกูจะรู้อ่ะกูไม่รู้
ก็ไอ้ตัวนี้มันไม่น่ามีปาก
แล้วมึงไปเถียงเขาทำไมมึงรู้ปะเนี่ยไอ้
ไม่รู้
เบน
กูไอ้กูพูดมันกูรู้ว่ะ
เบนไอ้โจรเนี่ย
แล้วเวลามันให้มาแค่นี้ไงจอกูดับอ่ะ
อันนี้กูจริงจังมากอันนี้กูจริงจัง
กูก็จริงใจอ่ะสตาร์ทปั๊บมา
อะไรอะหมวยลำเค็นคืออะไรอะไม่รู้จัก
ก็หมวยลำเค็นไงก็เช็คสภาพจิตใจ อย่างว่า
อุ้ย
ไปไกลเลย ก่อนเล่นได้
งงง
เรียบร้อย ไปไกลเลยไหมเนี่ย ต่อไป
กูกับปั้นก็สื่อสารกันถูก
มาดูดิมาดูน้องฟิล์มน้องฟิล์มเขาจะเอาอะไรลง
อ๋อดีเอง
อ๋อ พี่ขอโทษ
ไอสัตว์เขาให้วาดไม่ได้ให้เขียนเว้ย
เฮ้ยแต่มันมันยังมันมันยังมาถูกทางนะเว้ย
ปั้นรู้ได้ยังวะ
เอ้มือที่อร่อยที่สุดไอสัตว์
ไอ้กีดมึงโอ้ย
เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยคุณอาชื่อหานน่ะเอ้ยก็ยังเป็นอาหารอยู่นะเว้ย
นั่นมันแครอทล้วนเลย
มันเดิมได้วะ
เออมึง
มันก็ยังมันก็ยังคุมธีมอยู่
เออมันมันยังถูกอยู่เว้ยเนี่ยไอ้ปั้นอากูมอนนี่ไง
มึงมึงดูตัวอย่างปั้นบ้างมึงควรจะทำแบบ
เออเนี่ยเหมือนเป๊ะ
เออ
เหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะเนี่ยดู
มึงควรจะทำแบบปั้น
มึงบอกใครเนี่ยเองที่คุณทำแบบปั้นเนี่ย
โจทย์โจทย์มึงแน่นอน
โอเค ไอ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 พวงตรงนั้นนี่มัน
กลายเป็นคาร์บอทไป
อุ้ยอุ้ยทำไมมันเท่จังอะ อะไรวะเนี่ย
ไดโนเสาร์ยอร์ตี้เวะเฮ้ย
โอเคคนต่อไป
มันก็ยังเป็นอากูมอนละไดโนเสาร์จริง
โอ้กูปวดหัวเลยแทนจูกาแฟเป็นว่าวเท่สุด อะไรวะ
แก้หลายรอบมากเลยดูดิ
อะไรอะคาเมล
มันมาที่มึงนี่แหละไอ้จุ้ยคิตตี้เนี่ย
โอ้โหก็ยังไม่อยู่กูนึกหน้ามันไม่ออกเอา <laughs> นี่ไปแล้วกัน
มันก็ได้อยู่
เออ
แมวเหมือนกันน่ะ
ไหนต่อไปของใครของจุ้ยคนอ้อนขอซื้อของขวัญ
เนี่ยเห็นไหมโจทย์โจทย์เฮี้ยนั้นของไอแซนแน่นอน
ฟุตปริน เนี่ยแล้วแล้วกูอดตอบไปว่าจอกูดับตอนเนี้ย
เฮียเศร้าเลย
เศร้าเลยอ่ะ
วางเปล่า
เอ็มตี้เลย
ตอบมุกตอบมุกเก่งไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยใช้ฟาร์มเซเว่นเซนตอบได้
เย็ดเก้ขอผลมาขอผลเหนือด้วย ต่อไปต่อไปไอเฮียนะครับไอเฮีย
เนี่ยมึงดูโจทย์มันมึงดูมันพิมพ์
โอ้ดูมัน
มึงดูมันพิมพ์
โอ้โห
กูอยากจะรู้ โจร
ก็กูบอกไงเอาที่มันใกล้เคียง
เออ
เออเดี๋ยวเห็นไหมทุกคนเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยยกเว้นมึง
เออเนี่ยไม่ ไม่ได้ใกล้เคียงเลยเนี่ยจงโจทย์อะไรของมึงเนี่ยฮะไอ้แซน
มันเป็นมี
น้องก็ไม่ได้ตอบน้องก็ชี้
โอเคโอเคโอเคอ่า new turn ใช่ปะอ่ามาแล้ว knock off คืออะไรอ่ะบ้านอธิบายหน่อย
เอามา
อะไร ทำไมเสียงอ่อยจังอะบ้าน
คือเหมือนประมาณว่าคนแรกวาดเสร็จใช่ปะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วถ้าจะไม่ผิดมันจะมีภาพให้คนที่สองเห็น
แล้วถ้ามึงจำผิด
แล้วมึงก็ต้องจำแล้วมึงก็ต้องวาดให้ไวขึ้นเรื่อยๆแล้วเวลามันจะนับไวขึ้นเรื่อย
อ๋อก็ก็คือวาดต่อวาดวาดรูปเดิมจากคนแรกถูกต้องไหม
ๆอ่าวาดให้ใกล้เคียงภาพแรกที่สุดอะในเวลาที่น้อยลงเรื่อยๆอะ
อันนี้ก็
อันนี้คือเวลาแบบเต็มที่เลยจะวาดอะไรก็วาดเลย
วาดอะไรก็วาดเลยเหรอ เฮ้ยกูจอดับอีกแล้ว
เอาเยะไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ไหมเบน ไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องบอก
ไอ้สัส
บอกเลยใครเจอภาพกูเครียดแน่นอนถ้าจะวาดให้เหมือนตาม
เอ้ยไม่ทัน <laughs> กูรู้เลยว่าภาพไหนไอ้สัส ไอ้เหี้ย
แต่ละโลกแม่ง
ทำไมต้องเป็นเวอร์ชันนี้วะกูว่านี่หอยปั้นแน่นอน
เย้ยมันสัตว์
ได้ปั้นได้
ได้ของกูอะ
กูนี่แหละได้ของมึงกูมั่นใจเลย
เอาปากไตนะ
กูอย่างเกลียดเลย
เป็นที่เป็นกูบอกเลยรอบนี้มันมันมันมีอะไรเครื่องนั้น
เฮ้ยเดี๋ยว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 มันเกินไปเปล่า
มันน้อยยังอะ
ใช่กูบอกแล้วมันจะไวขึ้นเรื่อย
ๆไม่มันก็ไม่คิดว่ามันจะไว
เดี๋ยวตอนจบไวกว่านี้เพื่อน
ตอนกูยังไม่ได้ง้างเลยเนี่ย ลืมดูเวลา
เออกูแม่งก็ชิลเกินชิลเกินอ้าวไม่ทันแล้ว อันนี้เชียเป็นวาดชัวร์
เดี๋ยว อย่างวะเนี่ย
เราไปไม่เป็น
เราก็เจอของใคร
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเจอของพี่ก็ขอโทษไว้ก่อนนะ
ไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเร็ว
อุ้ยเกินไปไหมอ่ะ
เกินไป
อ้าไม่ทันไม่ทัน
อ้าไม่ทัน เหี้ยมันยากเกินไปเปล่า
เฮ้ย อันนี้สามารถลอกลายได้กูชอบของใครก็ไม่รู้
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
เราจะหมดแล้วนะ
เกินไปเปล่าปั้น
เกิน
เออได้ อันนี้กูทันอันนี้กูทันเหี้ยแล้วมันก็กลับมาตัวเดิมแบบวะ มันกลับมาตัวเดิมอ่ะเพื่อน มันมีตัวเดิมสองตัวเหรอเนี่ย
มันมีใกล้เคียงกันแล้วสุดท้ายออกมาเป็นภาพเดียวกันเลย
ไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไวไวเหมือนเดิม
ไวเกิน
มันไวเกินไอ้เหี้ยอะไร ไปไม่เป็นเลยอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้โหกูไปทันอย่างนี้กูจับเลยแล้วกัน มันมีกี่รอบเนี่ยกี่ราวเนี่ย
หมดแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
กูไม่รู้ว่าคืออะไร โอเค
ได้อยู่ว่าอันสุดท้ายก็โอเค
โอ้กูปวดหัวเลยหมวดเฮียเนี้ย
มาแล้ว
กูอยากรู้ว่าไอ้โบลี่ไอ้โบลี่ของใคร
ไม่รู้ของใคร
แต่กูเดาได้ว่าน่าจะของของของไอ้คนที่ชื่อไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> ของไอ้เหี้ยเออ ไอ้เหี้ยเป็น
ทำไม
เป็นประเด็น
ทำไมทำไมมันมิชลินกันหมดเลยวะ
ประเด็นรูปกาเลย
มันกลายเป็นมิชลินสตาร์ มีมีผู้ดำมาตัวหนึ่งวะ
ไอ้เหี้ยเท่จังวะ
เขียนได้แป๊บเดียวนี่หว่า
เรียบร้อย เรียบร้อย
ตัวอะไร
ไหน
เจนนี่
ไม่รู้
จิเลนน่ะนะ
มันมาจากกิเลนน่ะนะ
เจริญพรทับเลยนะ
เขียนให้อ่ะ
เออกูไม่เขาตอนมาถึงกูมันไม่มีอะไรนะเจริญพรอ่ะ
เฮ้ยแสดงว่ามันมันอะไรกันหมดเลย
กูอดีตพระสมปองเลยเนี่ยเชิญรูปมา
กิมหายแล้วกู กูรู้กูรู้สึกแปลกแยกไม่มันก็ได้อยู่เลย
อะไรวะ
กูรอดูไอ้คนที่พูดมันทำอะไร
ทำไมมันโพสเดียวกันหมดเลยวะ
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะเนี่ยซูชิไอ้เหี้ย
กูว่าไม่ทัน
อ่านเราคือ
มันก็โพสได้มันก็เหมือนกับรูปแรกปะ
เหมือนไหน
เหมือนยังไงวะเนี่ย
รูปแรกก็เหมือนเขาปั้น
ไอ้ มึงจะบอกว่าไข่หวานใช่ไหมต่อไปใครนี่ไงล่ะมาไล่สัตว์อยู่ในเต็มสมัยไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูยังไม่ทันวาดง้างเลย
เห็นได้วาดเลยวะ
กูวาดไม่ทัน
เห็น ไม่เห็นได้วาดเลยวะ
มันกลายเป็นอย่างอื่นก่อนหรือเปล่าที่มึงจะวาด
วาดไม่ทันเนี่ย เรียบร้อย
อ๋อตรงนี้นี่เอง
อ้าว อะไรวะ อะไรวะเนี่ยพวกมึงเนี่ย
อะไรแซนทำไมมันกลายเป็นอย่างนั้นวะ
เออ
ทำไมแซมมันกลายเป็นอย่างนั้น
นั่นไม่ใช่หางไอ้สัส
โอ้พี่ผมปวดท้องวะ
เห็นแล้วบอก
ไอ้เหี้ยโมลี่ นมกากบาทด้วยไอ้สัตว์
เห็นแล้วมันบูลลี่เลยวะ
เอ้ย แล้วแต่กูรู้สึกว่ากู
เฮ้ยอย่างน้อยอย่างน้อยก็มีพลังนะเว้ย
แต่กูรู้สึกว่ากูกูไม่เจอโจทย์ดีนะ
ไม่เจอแล้ว
กู กูเห็นเป็นยูจิโร่ไอ้เหี้ย ไปไม่ทัน
จะบอกมียู มียูจิโร่สองตัวเหรอวะ
แล้วตอนแรกกูนึกว่าเป็นมียูจิโร่สองตัว เรียบร้อยยูโรมึงมาไงมึงเนี่ยยูโรมึงเนี่ยไอ้แฟน
อ๋อฮีโร่ไป
คัสตาร์ดเค้กไอ้สัตว์มาของจุ้ยโฟนกาติกโฟน
กูบอกเลยแม่งลอกลายกันหมดนี่มี detail ด้วย
กูมึงรู้ป่ะ มึงรู้ป่ะของของของกูอ่ะมันมันมันไม่ใช่ Gartic Phone แล้ว
มันกลายเป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
แต่รู้แล้ว
กูบอกกูบอกเลยพาเราสัสๆอ่ะ
มาแล้วไอ้จิ๊บ
มีไงน่ารักว่ะ
คนเครียดจริงๆเนี่ยคือคนที่ต่อกูเว้ยดู
อ่าไหนไหนไหน
ดูเนี่ยคนที่เครียดจริงคนต่อกู
ก็กูนี่แหละไอ้สัตว์วาดไม่ทันด้วยไอ้เหี้ย
ถ้าแกอยากแกร่งขึ้น แกต้องจัดหนักจัดเต็มไปเลย เสียวกันไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายเย็น จะก่อนอาหารหรือหลังอาหารแกก็ต้องเล่นเสีย
ไปไม่ทันเนี่ยได้แค่เนี้ย
เอออย่างน้อยกูก็รู้นะเว้ย
อ๋อ
ถึงกูจะเขียนไม่เสร็จก็
โอ้เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่ากูอับอายกับการ
คนว่า
วาดมาตลอดกี่ปีของกู
กูรู้สึกว่ามันโจทย์เดียวกันเปล่าวะตอนแรกแล้ว
มันเร็วเกิน
มันเร็วไปอ่ะ
ว่าฮันมะยูจิโร่มันจะตัวฟีบลงเรื่อยๆตามลำดับ
ไอ้เหี้ยกูกูขำจนกูปวดกรามแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยยืนเหนื่อย
ดูคลิปจบแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับส่วนอ่าลิงก์ Discord ใน description เนาะก็เข้ามาจอยกันได้นะครับก็เกมนี้ก็เล่นได้ห้าสิบคนเนาะ <laughs> ก็เผื่อคุณผู้ชมสนใจก็จอยกันเข้ามาครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย